ยุค digital twin คืออะไร ทำไม METAVERSE ต้องแบ่งเป็นหลายยุค มีอะไรบ้าง และที่สำคัญเราจะหาหุ้น หาการลงทุนในธีม METAVERSE ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ตอนนี้คำว่า METAVERSE เนี่ยแพร่หลายมากๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ พอพูดถึง METAVERSE เนี่ยขึ้นราคาหมด หรือแม้แต่นะครับ ตัวของบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Nike เอง Adidas เองนะครับ ก็เริ่มพูดแล้วว่าเขาสนใจที่จะลงทุนใน METAVERSE แต่นะครับก็จะมีกระแสสองกลุ่มครับว่ากลุ่มหนึ่งบอกว่า METAVERSE อย่างไรก็เกิดแน่ METAVERSE เนี่ยมันคืออนาคตในการทำงานการลงทุนของโลกนี้ แต่นะครับก็มีอีกสายหนึ่งที่ค้านชัดเจนว่าโอ้โห METAVERSE เนี่ยอาจจะไม่เกิดหรอก หรือถ้าจะเกิดนะ น่าจะอีก สามสิบสี่สิบ ปีนู่นแน่หรือแม้แต่นะครับตัวของ Mark Zuckerberg เองเนี่ยที่บอกว่าเปลี่ยนบริษัทตัวเองเนี่ยมุ่งสู่ METAVERSE เปลี่ยนจาก Facebook เป็น Meta เขายังบอกเลยว่าตัว METAVERSE นะครับใหญ่เกินกว่าที่ Facebook จะทำคนเดียว และ METAVERSE ที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า สิบ ปี บางทีอาจจะ ยี่สิบ ปีก็ได้นะครับ หรือแม้แต่นะครับ Google พูดชัดเจนว่า Google ไม่ได้จะทำ METAVERSE นะครับ Google จะมุ่งเน้น เอ ไอ เหมือนเดิม จะพัฒนา เอ ไอ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะครับจะนำไปสู่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือคำว่า METAVERSE ของแต่ละคนเนี่ยคืออะไรกันแน่ ถ้าเราพูดถึง METAVERSE คือโลกเสมือนที่คนเข้าไปเดินเหมือนเกมเหมือนอะไรนะ เราก็รู้สึกก็เป็นเรื่องปกติดิก็ทำได้แล้วนี่ เราเล่นเกมมัน METAVERSE เล่นใน อาร์ โอ วี เอยเล่นใน Decentraland เองก็มีคนวิ่ง มีบ้าน มีอะไรก็แล้วแต่เราสร้างขึ้นมาเป็น เอ็น เอฟ ที เป็น blockchain เอยเป็นเกมแบบดั้งเดิมก็มีอย่างเช่นพวก Grand Theft Auto แล้วมันไม่เห็นมีอะไรแปลกใหม่เลย แต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าตกใจแล้วก็รู้สึกประหลาดใจมากเลยก็คือตัวของ Horizon ที่ Facebook ออกมา เขาบอกว่าเนี่ยคือ METAVERSE ตัวแรกๆนะ เป็นอะไรที่บริษัทเนี่ยภูมิใจมากเลย แต่กลายเป็นว่าอวตารของเราครับ มีแค่ครึ่งตัว แต่ก็สามารถนะครับพิมพ์คีย์บอร์ดได้ มีเขียนกระดานได้นะครับ แต่เราก็รู้สึกเห็นถึงข้อจำกัดอะไรหลายอย่าง หรือแม้แต่การชี้หรือว่าเจาะจงหรือว่า point ไปที่ข้อมูลบางอย่างบน METAVERSE เนี่ย ก็ยังต้องใช้เครื่องมือบางอย่างหรือว่าใช้ pointer ชี้ครับ ยังไม่สามารถใช้นิ้วของเราชี้ได้ ผมรู้สึกเอ้ยโอ้โห ระดับตัวของ Mark Zuckerberg ทำระดับตัวของ Facebook ทำเนี่ยทำไมทำมาแบบแค่นี้เองอะเกมยังสวยกว่าเกมยังน่าใช้กว่าเลย ขาก็ไม่มีนะครับจึงทำให้ผมสงสัยว่าเอาแล้วตกลงเนี่ย ผมจะลงทุน METAVERSE เนี่ยควรจะลงทุนหรือไม่ และจุดตัดสินใจการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไปอ่าน paper มาหลายๆ paper มากซึ่งเกี่ยวข้องกับ METAVERSE แล้วณปัจจุบันนะครับ ทุกคนพูดเหมือนกันว่า ข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวข้องกับ METAVERSE โดยตรง ถือว่ามีน้อยมากๆ แม้ว่าคำว่า METAVERSE เนี่ยมีการค้นคว้าและวิจัยกันมาหลายสิบปีแล้ว แต่ภาพไกลที่ทุกคนเห็นก็คือบริษัทเทคโนโลยีทุกบริษัท หรือแม้แต่บริษัทอุตสาหกรรมดั้งเดิมครับ จะต้องไปสู่ METAVERSE เพราะว่าภาพ METAVERSE ของทุกคนในอุดมคติก็คือ โลกดิจิทัลและโลกเสมือนจริงเนี่ย ผูกเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ได้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโลกจริงจะเกิดขึ้นบนโลกดิจิทัลด้วย ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีเมืองเมืองนึงนะครับ จะทุบห้างเก่าห้างหนึ่งทุบโลกความเป็นจริง โลกดิจิทัลเนี่ยก็ต้องหายไปด้วย หรือแม้แต่นะครับ สภาวะอากาศ สภาวะแวดล้อม ระดับน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยในโลกเสมือนกับโลกความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องมีความสอดคล้องกันครับ อันนั้นคือภาพไกล แต่ณปัจจุบันครับหลายๆบริษัทบอกจะเข้าสู่ Metaverse แล้วนะ สร้างเกมขึ้นมา มีตัว เอ อาร์ ขึ้นมานะครับ มาคอยแนะนำลูกค้า มาคอยให้บริการลูกค้า มาคอยให้ข้อมูลลูกค้า ก็ไม่ผิดนะครับ อันนั้นก็คือ Metaverse เหมือนกัน แต่ณจุดจุดเนี้ยเรายังไม่เห็นเลยครับว่าตัว Metaverse เนี่ยจะสามารถทำกำไรหรือว่าทำเงินได้อย่างไร เงินจะมาจากตรงไหน แล้วเราเนี่ยจะสามารถลงทุนใน Metaverse ได้อย่างไรครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงอยากจะย้อนกลับมาดูภาพแรกนะครับ ก็คือภาพของ Metaverse ของ Matthew Ball นั่นเองครับ ถ้าพูดถึง Metaverse นะครับ ก็คงไม่เอ่ยชื่อ Matthew Ball ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Matthew Ball เนี่ยเป็นคนให้กำเนิดคำนิยามต่างๆนะครับ และแม้แต่กองทุนต่างๆเนี่ยก็นำคำนิยามเนี่ยมาสร้างเป็น อี ที เอฟ ขึ้นมาด้วยครับ ซึ่งคำนิยามของ Matthew Ball นะครับก็ไม่ต่างกัน แต่มุมที่ Matthew Ball เนี่ยใช้ในการศึกษา Metaverse นั่นก็คืออุตสาหกรรมต่างๆ ที่รายล้อมทำให้เกิด Metaverse ขึ้นมานั่นเองครับ และภาพ เจ็ด อุตสาหกรรมนะครับที่ทำให้ Metaverse เนี่ยเกิดขึ้นจริงได้ หนึ่ง เลยนะครับก็คือฮาร์ดแวร์ สอง ก็คือ Computing การประมวลต่างๆ สาม Networking สี่ Visual Platform อ่ะอย่างเช่นเกมต่างๆนะครับที่เราเข้าไปเดินอวตารเข้าไปเดินนะครับ ห้า ก็คือเครื่องมือต่างๆ แล้วก็การทำงานเชื่อมต่อกันภายในนะครับ หก Payment Service เจ็ด นะครับ Content Digital Asset แล้วก็ตัว Identity Service ซึ่งพอผมอ่านแล้วเนี่ยผมก็ยังเห็นภาพไม่ชัดจริงๆครับ เพราะว่าเราไม่เห็น layer ของการเปลี่ยนแปลงของตัว Metaverse นั่นเองครับว่ากำลังจะก้าวหน้าไปไหนอะไรเป็นตัวชี้วัดครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเหมือนกันหมดเลยก็คือ พอเราพูดถึง Metaverse ไม่ได้พูดถึงการใช้งานแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า Metaverse พูดถึงในเทอมของเทคโนโลยีค่อนข้างมาก ตัว Metaverse เองมีคอขวดตั้งแต่ระบบอินเทอร์เน็ตเอ่ยระบบการประมวลผลเอ่ยการเชื่อมต่อระหว่างคนกับอวตารเอ่ยการรับรู้ความรู้สึกของคนกับโลกดิจิทัลเอ่ยเป็นสิ่งที่เป็นคอขวดทั้งนั้นเลยครับ จนหลายๆคนเนี่ยพูดเลยว่าตัวของ Metaverse เนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก แต่อย่างที่บอกแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกบริษัทหรือว่าทุกธุรกิจเนี่ยมุ่งไปทางนั้นแน่นอน เพราะทุกคนพูดชัดเจนเลยครับว่าดิจิทัลคือเทรนด์ของโลกนี้ ดังนั้นเพิ่นว่าโชคดีมากๆเลยครับ ผมไปเจอ research research หนึ่งมา ซึ่งเป็น research ที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse แต่ในมุมมองที่ไปศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะสามารถสร้าง Metaverse ขึ้นมาได้ เขารวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับถึงปัจจุบัน ให้เห็นวิวัฒนาการต่างๆขึ้นมาครับ ซึ่งจากภาพนี้เลยครับ paper เนี่ยเป็นอะไรที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว้าวมากๆ แต่รู้สึกอ่านยากครับ รายละเอียดเยอะแยะมากมาย และสิ่งที่สำคัญครับ การแบ่งหมวดในการวิเคราะห์ Metaverse เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ Matthew Ball โดยชัดเจนเลยครับ ก็คือตัวของ paper ที่ผมอ่านมาเนี่ยครับ จะแบ่ง Metaverse เนี่ยออกเป็น สอง ส่วน นั่นก็คือในส่วนของเทคโนโลยี และก็ Ecosystem ครับ ถามว่า สอง ส่วนนี้สำคัญอย่างไร ที่ผมบอกครับว่า ณ ปัจจุบันนะครับ Metaverse มีปัญหาอยู่ สอง อย่างก็คือ เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าเพียงพอราคาก็ยังแพงนะและอย่างที่ผมบอกครับ ตัวประมวลผลเอ่ยการรันเอ่ยทุกอย่างมีปัญหาหมด การควบคุมอวตารเอ่ยประสบการณ์ที่เราได้รับการสร้างอวตารต่างๆ หรือแม้แต่การสร้าง digital asset ต่างๆครับยังไม่สามารถทำได้อย่างที่นักลงทุนหรือว่าคนที่สร้างแพลตฟอร์มเนี่ยหวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอุปสรรคใหญ่แล้ว และเท่านั้นไม่พอครับอย่างที่สองก็คือ Ecosystem เอง จะทำอย่างไรให้คนส่วนใหญ่เข้าไปอยู่บน Metaverse เข้าไปเล่น Metaverse หรือว่าสามารถใช้งาน Metaverse เนี่ยเป็นชีวิตประจำวันได้ครับ เหมือนว่าแอปพลิเคชันหนึ่งบนมือถืออย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราเล่นเกมไปเจอเพื่อนบน Metaverse แทนที่เราจะต้องออกไปเจอเพื่อนครับ ก็วันนี้ขี้เกียจอะนอนอยู่บ้านแล้วก็เป็นอวตารไปเจอเพื่อนดีกว่าไม่ต้องแต่งตัวด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมเห็นว่าถ้าแบ่งแบบนี้เราจะทำให้เห็นเลยว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่จุดไหน แล้วอนาคตจะไปถึงจุดไหน แล้วณตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ และอุตสาหกรรมไหน หรือเทคโนโลยีไหนกันแน่ที่เป็นหัวใจจริงๆของ Metaverse เป็นอะไรจริงที่ถ้า Metaverse เกิด เขาจะสามารถทำเงินได้จะมีอำนาจต่อรองเหนือกว่าตลาด นั่นคือจุดที่เราจะเข้าไปลงทุนนั่นเองครับ ผมเอาภาพคร่าวๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกละเอียดเนี่ยมาเสริมอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเชิงทางด้านเทคนิคทางด้านวิชาการจริงๆเนี่ยอาจต้องขอเชิญเป็นห้องเรียนพิเศษนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับ แล้วก็ต้องพูดถึงว่าแต่ละหมวดหนึ่งเนี่ยมันคือเทคโนโลยีหนึ่งเลย แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเทคนิคเกินไปครับ หลายๆคนอาจจะไม่สนใจนะครับ ก็เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจ Metaverse ที่จะลงทุนจริงๆ หรือว่าเป็นธีมที่สนใจจริงๆเนี่ยสามารถสมัครห้องเรียนพิเศษได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูเทคโนโลยีกันบ้างครับ เทคโนโลยีสำคัญสำคัญนะครับ ที่จะจำเป็นต้องใช้เนี่ยในโลกของ Metaverse นั่นก็คือ เอ ไอ Blockchain Computer Vision ก็คือตัวแสดงผลนะครับ ไม่ว่าจะตัวแสดงผล เอ อาร์ วี อาร์ รูปภาพต่างๆครับ หรือแม้แต่ฮอโลแกรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต Network Edge Computing User Interactivity นั่นก็คือรูปแบบในการที่เราจะควบคุมอวตารหรือว่าสั่งงาน หรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นในดิจิตอลเนี่ยจะส่งผลมาหาเราได้เองครับ มันเป็นการสื่อสารสองฝั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดมันเยอะมากเลยครับ ต่อมาครับ Extended Reality มันจะเป็น เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ ครับ แล้วก็ ไอ โอ ที Robotics และในส่วนที่สองครับก็คือ Ecosystem ครับ ตัวอวตารของเราเอ่ยตัวของ Content Creator ตัวของ Visual Economy จะหารายได้จาก Metaverse ได้อย่างไร Social Acceptability การยอมรับของสังคมหรือว่าการ adoption ใช้ของคนหมู่มากครับ Security และ Privacy ตัวของ Trust ความน่าเชื่อถือแล้วก็ Accountability ครับ สามารถนับได้วัดได้นะครับเนี่ยครับเราลองนึกดูนะ ถ้าเทคโนโลยีพร้อม คนสามารถเข้าไปใช้ได้ง่าย ต้นทุนต่ำอารมณ์ง่ายๆครับ เหมือนกับ Facebook ครับ ไม่รู้อะไรก็เปิดคอมขึ้นมาเข้า Facebook ก่อน เปิดมือถือขึ้นมาเข้า Facebook ก่อนครับ นั่นแปลว่าถ้าสองอย่างนี้พร้อมเนี่ย อย่างไรซะ Metaverse ก็เกิดขึ้นแน่ๆ แต่ที่ผมบอกแหละครับว่าพอเราศึกษาจริงๆแล้วเนี่ย เทคโนโลยีณปัจจุบันมีคอขวดอยู่มากมายครับ ดังนั้นครับตัว paper เนี่ยจึงแบ่งยุค Metaverse เนี่ยออกมาเป็น สาม ยุคด้วยกันครับ จากรูปนะครับ ยุคแรกที่เราจะเจอครับก็เรียกว่า digital twin นี่คือยุคแรกของ METAVERSE ครับและณปัจจุบันเนี่ยเรากำลังอยู่ในยุคนี้แล้ว แต่ว่ายุคนี้ต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มเลยครับยังสามารถทำงานอะไรได้อีกหลายอย่างเลย ยุคที่สองนะครับก็คือ Digital Native อ่าอาจจะไม่ใช่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางจะเป็นเหมือนกับตัวของการประสานระหว่างโลกจริงและโลกเสมือนเข้าด้วยกันครับคำว่า Digital Native เนี่ยจะเป็นยุคสองแทน Digital Native คืออะไร การที่ทุกอย่างเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัวดิจิทัลได้ สามารถเข้าสู่ดิจิทัลได้อย่างง่ายดาย ยกตัวอย่างเช่นครับอ่าผมไปซื้อของนะครับ สแกนหน้าผมเนี่ยจ่ายเงินได้แล้วอ่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วถูกไหมครับ หรือ ตัวผมเองเนี่ย เหมือนกับไปเรียนคอร์สหนึ่งมานะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรมอะไรมาก็แล้วแต่ ผมก็มีใบสมัครปุ๊บใบสมัครจะถูกอัปโหลดขึ้นสู่ดิจิตอลให้เลยเพราะว่าผมไปสมัครงานปุ๊บอ่ามาสแกนหน้าผมอ๋อคุณทีจบแล้วนี่มานะได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเท่าไหร่ มีใบอะไรได้บ้างไปทำโปรเจกต์อะไรมาบ้างนี่แหละครับมันจะเป็นอะไรที่ digital native คือทุกอย่างเนี่ยเป็นดิจิตอลทั้งหมดหรือว่าเราสามารถดิจิทัลสิ่งที่ไม่ใช่อยู่ดิจิตอลเนี่ยขึ้นสู่ดิจิตอลได้อย่างง่ายดายนั่นเอง และอย่างสุดท้ายครับยุคสุดท้ายคือยุคที่ทุกคนคาดหวังก็คือ เป็นยุคที่เราแยกกันไม่ออกแล้ว ระหว่างโลกดิจิตอลและโลกแห่งความเป็นจริง มันคือโลกเสมือนแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยนะกำลังเล่นอวตารอยู่อุ้ยหิวข้าวอ่ะกำลังขายไก่ทอดในเกมหรือว่าในในโลกเสมือนของผมครับสามารถสั่งไก่ทอดให้เขามาส่งที่บ้านได้ หรือผมอุ๊ยลืมปิดไฟ กดคลิกแวบมาที่ บ้านของผมเนี่ยที่อยู่ในโลกเสมือนเนี่ยครับแล้วกดปิดไฟปุ๊บคอนโดที่อยู่พัทยาของผม ก็สามารถปิดไฟได้จริง ๆ แบบนี้แหละครับมันคือการเสมือนแล้วการเปลี่ยนแปลงของโลกจริง จะส่งผลต่อโลกเสมือนด้วย การเปลี่ยนแปลงของโลกเสมือนจะส่งผลต่อโลกจริงด้วยครับ อันนี้คือภาพไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าโอ้โหการจะไปแต่ละอย่างเนี่ยไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นนะครับพอเราพูดถึง digital twin เนี่ยเรามาขยี้ก่อนว่าคำว่า digital twin คืออะไรคำว่า digital twin ก็คือฝาแฝดด้านดิจิทัลนั่นเองครับเราเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งใดที่มีโลกความเป็นจริง จะเริ่มมีอยู่ในโลกเสมือนแล้วยกตัวอย่างง่ายๆครับตัวเราเองเราสามารถสร้างอวตารเข้าไปเดินบนโลกเสมือนได้ถูกไหมครับต่อไปจะเป็นรถยนต์ต่อไปจะเป็นบ้าน ต่อไปจะเป็นปราสาทของเราหรือว่าตำแหน่งทางเกมของเราเป็นอัศวินเป็นผู้นำกองทัพอย่างเงี้ยถูกไหมแม้ว่าโลก digital twin นะครับจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่โลกความเป็นจริงและโลกเสมือนนะครับจะมีความเชื่อมต่อกันน้อยมากๆครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมบอกว่าเออผมเป็นสายเล่นเกม ผมเนี่ยเติมเงินนะโอ้โหเป็นล้านๆเลย ซื้อเกมซื้อปราสาทนะโอ้โหอยู่ในเกมนี่นะครับโอ้โหพิธีมาอย่างเท่เลยเป็นชุดเกราะมีม้ามีสัตว์มีมังกร ตัวจริงอาจจะนอนอยู่บ้านนั่งกินมาม่าก็ได้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับอันคือ digital twin ผมสามารถอยู่สองฝั่งได้ แต่ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้เชื่อมโยงต่อกันและกันนะครับ ความร่ำรวยในตัวเกมของผมเนี่ยก็ยังไม่สามารถส่งผ่านมาในโลกความเป็นจริงได้ แต่ณตอนนี้ครับเริ่มแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นก็คือสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกความเป็นจริงครับจะเกิดขึ้นบนโลกเสมือน แล้วผมชอบคำมากครับในยุค digital twin เนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือ เราสามารถเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นได้ และเราสามารถที่จะไม่เห็นสิ่งที่มองเห็นได้ ฟังดูงงๆถูกไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าผมเนี่ยเป็นมนุษย์ขี้ลืมมากเลย กุญแจบ้านเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าผมสามารถสร้าง digital twin ได้ว่า เอ้ย track ด้วยนะว่าผมเนี่ยมีกุญแจบ้านอยู่นะ เสร็จปุ๊บกลายว่าถ้าผมหากุญแจบ้านไม่เจอหาแล้วจนผมโมโหถูกไหมครับผมเข้าแอปเลย ผมกดเลยว่า เอ้ย ตัวของกุญแจเนี่ยผมอะอยู่ไหน เพราะว่าผมอะ track แล้วนะครับว่าอันเนี้ยคือกุญแจในโลกเสมือนของผมถูกไหมผมก็สามารถหากุญแจได้ง่ายขึ้นครับเห็นไหมผมสามารถเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นได้ หรือแม้กระทั่งนะครับ ผมกำลังขับรถอยู่ถูกไหมผมอยากรู้ว่าโหไปห้างเนี่ย มีรถจอดให้ผมไหมอะบางที่ผมไปเมกะเนี่ยเสาร์อาทิตย์บางเสาร์อาทิตย์นะครับโอ้โห วนเป็นครึ่งชั่วโมงครับ ผมสามารถรู้ข้อมูลได้ว่าเอ้ยจะไปถึงแล้วนะ จะมีรถที่จอดรถหรือเปล่า ระยะระหว่างทางเนี่ย มีตัวของรถชนหรือเปล่า อันนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นมุมมองที่สามารถเราไปปลดปล่อยคุณค่าอะไรหลายๆอย่างได้ครับจนหลายๆคนบอกนะครับว่ายุคของ METAVERSE ก็คือยุคของ Creative Economy นั่นเองครับ และประโยคหลังนะครับ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันที่บอกว่าเราสามารถมองไม่เห็นสิ่งที่มีอยู่จริงได้ ยกตัวอย่างเช่นครับ ผมอาจจะโดนกักตัวนะไป quarantine มา สิบสี่ วัน เบื่อเหลือเกิน มีแต่สี่เหลี่ยมๆอากาศก็ไม่สดชื่น ผมสวมแว่นปุ๊บเข้าไป วี อาร์ อาจจะไปเดินเล่นอยู่ฝรั่งเศส อาจจะเดินเล่นอยู่ชายหาด อาจจะเดินเล่นอยู่ที่สวิตก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับมันก็คือโอกาสจริงๆ หรือแม้กระทั่งไปเดินในแดนสนธยาแดนวันเดอร์แลนด์ของอลิสก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันคือยุคของ METAverse แล้วมันคือยุคของ Creative แล้ว คุณสามารถสร้างโลกอดีต สร้างโลกปัจจุบันหรือสร้างโลกที่ไม่มีอยู่จริงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับแค่ในยุค digital twin เนี่ยเราจะเห็นธุรกิจใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย เราจะเห็นแพลตฟอร์มต่างๆ เกิดขึ้นในการสร้างตัว เอ อาร์ วี อาร์ ที่จะเป็นตัวแทนเสมือนของสิ่งของที่อยู่บนโลกจริงๆครับ หรือแม้แต่นะครับที่ผมเคยโชว์ให้ดูครับ Matterport ครับ ผมมีคอนโดอยู่ที่ หัวหิน ผมบอกผมอยากจะขายคอนโดอะลงรูปมันไม่เท่ถูกไหมครับผมสามารถใช้กล้องนะครับ ถ่ายเป็นสามมิติขึ้นมาเป็น Metaverse เลยครับ เป็นโลกเป็นห้องของผมเนี่ยจริง ๆ เลย และสามารถให้คนเนี่ยเข้าไปเดินได้นะครับ ดูเพดานได้ดูวิวจากห้องผมได้ ดูห้องน้ำจริง ๆ ได้ และภาพนั้นนะมันคือภาพจริง ๆ ที่ผมถ่ายณขณะนั้นนะครับ อาจจะไม่ real time นะเห็นไหมคำว่า digital twin คือแบบนี้นะครับ มีทั้งอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง และโลกเสมือนครับ แต่ว่านะครับเทคโนโลยีพื้นฐานณปัจจุบันยังไม่เพียงพอที่จะ สร้าง Metaverse ในยุคที่ สาม จริง ๆ หรือแม้แต่ ห้าจี มาแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ น่าจะเกิดขึ้นได้ในยุคของ Digital Native เมื่อทุกอย่างเนี่ยสามารถเก็บข้อมูล สามารถขึ้นคลาวด์สามารถส่งผ่านข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว latency ต่ำแล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่จาก paper ก็พูดชัดเจนเลยครับว่า แม้แต่ ห้าจี ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดยุคแบบ Digital Native อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นนะครับ ในธีมการลงทุนของ Metaverse เราจะเห็นบริษัทเกิดใหม่ เติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ล้มหายไปอีกหลายยุคหลายสมัย อย่างน้อยๆก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับก็คือโอกาสที่เพื่อนๆจะหาหุ้นลงทุนครับ โดยไปศึกษาต่อว่าบริษัทไหนนะที่ทำให้เกิดยุค digital twin ใครเป็นคนถือเทคโนโลยี ใครจะเป็นคนที่สามารถใช้เทคโนโลยี digital twin เนี่ยทำให้เกิดการประหยัดทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถสร้างรายได้เป็นจริงขึ้นมาได้ครับ นี่นะครับก็คือโอกาสในการลงทุนในธีมของ Metaverse ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ